ได้ออกไปนอกบ้านนะครับ อยู่สวนหลังบ้าน แล้วจะเก็บมะเขือพวงนะครับ หรือที่ปักใต้เขาเรียกว่ามะเขือเทศนะครับ มีอยู่หลังบ้านหนึ่งต้นสูงมาก เดี๋ยวผมจะดูรอบๆต้นนะครับครับ ลูกมันนะครับ นี่เก็บได้พอดีเลย เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ ใช้กรรไกรตัด เก็บได้ทุกวันครับใกล้ๆกับมะเขือก็จะมีมะขามนะครับมะขามนี้ก็ตัดยอดแกงส้มอร่อยนะครับไว้ต้นใหญ่แต่เราก็เอากิ่งมันออกไปหมดหมดเลย เอาไว้ไม่กี่กิ่งนะครับ นี่ก็จะตัดได้อีกแล้วนะครับ เวลาแกงส้มยอดมะขามก็อร่อยนะครับ วันนี้มาแนะนำมะเขือพวงหรือมะเขือเทศก่อนนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากครับ ดูต้นครับ ดูต้น ตรงนี้ก็จะมีขมิ้นมีขมิ้น อันนี้เขาเรียกว่าหลุยยอดหลุยนะครับหลุยของพื้นบ้านนะครับ ขมนิดหน่อย แต่กินอร่อยครับ นี่คือหลังบ้านเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ